ชัชชาติแจงแล้ว ปมบ้านหรู 72 ล้านที่สหรัฐ ยันไม่กลัวตรวจสอบ ชัชชาติสิทธิพันธ์แจงแล้วปมบ้านหรู 72 ล้านที่สหรัฐเป็นของแสนปิติ ย้ำทำถูกต้องทุกขั้นตอน ยันไม่กลัวตรวจสอบ จากกรณีที่โลกโซเชียล ข้อมูลระบุว่านายชัชชาติ สิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีบ้านพักในเมืองซีแอตเทิลตั้งอยู่เลขที่ 201 South Jackson Street Room 708 Seattle สหรัฐ เป็นบ้านหลังใหญ่ขนาด 2 ชั้น พื้นที่ 3,250 ฟุต 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ด้านหน้าและบริเวณโดยรอบมีสนามหญ้าและต้นไม้ โดยบ้านหลังดังกล่าวมีมูลค่าถึง 72 ล้านบาท ซึ่งเรื่องดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก วันนี้ 15 มิถุนายน นายชัชชาติเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ว่า ในเรื่องนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน บ้านนี้เป็นของลูกชายตนเองก็คือนายแสนปิติ ซึ่งย้อนไปเมื่อ 7 ปีก่อน ตนเองได้รับที่ดินมรดกแถวพระราม 4 ซึ่งแบ่งกับพี่ชายคนละครึ่ง หรือคนละไร่ โดยในเรื่องนี้ชี้แจงไปยังปปช.ชัดเจน และตนเองก็โอนให้ลูกชายในทันที เพราะอยากให้ลูกชายได้มีทรัพย์สินในอนาคต ต่อมามีคนไปขอซื้อจึงได้ขายที่ดินแปลงดังกล่าวไป โดยตนเองเป็นผู้จัดการทรัพย์สิน และได้เงินมาก้อนหนึ่ง ซึ่งมีมูลค่าพอสมควร โดยช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่นายแสนปิติไปเรียนที่อเมริกา ซึ่งตนเองได้วิเคราะห์ว่าในตอนนั้นอสังหาที่อเมริกาไม่แพงมาก ประกอบกับตอนนั้นดอกเบี้ยต่ำ จึงใช้เงินที่ได้จากการขายที่ดินมรดกไปซื้อบ้านหลังดังกล่าว ซึ่งตอนนั้นมูลค่าบ้านอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงมากสำหรับสถานการณ์ตอนนั้นเทียบกับดอกเบี้ย และต้องเป็นชื่อของภรรยาตนเอง เพราะลูกชายยังไม่บรรลุนิติภาวะ โดยการซื้อบ้านเพราะต้องการให้ลูกชายได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และภรรยาของตนเองก็ไปดูแลลูกชายที่นั่น นายชัชชาติกล่าวอีกว่า พอลูกชายเรียนจบ จึงคิดว่าอยากจะขายบ้านดังกล่าว จึงได้ไปปรึกษากฎหมายของซีแอตเทิล ซึ่งทีมปรึกษากฎหมายแนะนำว่าให้โอนบ้านเป็นชื่อลูกชายดีกว่า เพราะเป็นเรื่องการนับระยะเวลาของการอยู่ในบ้านจะเสียภาษีถูกกว่า จึงได้ทำเรื่องโอนไปตามปกติ มีหลักฐานชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ทางออนไลน์อยู่แล้ว ซึ่งลูกชายก็เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงด้วย เพราะใช้เงินของเขาซื้อ เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา โดยเรื่องนี้ตนเองยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมาก เพราะจากบ้านราคา 1.4 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นมาในราคา 2 ล้านเหรียญ เป็นการบริหารจัดการได้ดี ทั้งนี้ขอบคุณที่เปิดโอกาสได้ให้ชี้แจง พร้อมยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีอะไร มีหลักฐานชัดเจน ตั้งแต่การยื่นปปช.เรื่องที่ดิน หลักฐานการโอนที่ดินให้ลูกชาย หลักฐานว่าศาลให้เราดูแลเงินก้อนนี้ให้ลูกชาย เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ และการซื้อก็มีการโอนเงินมา มีชื่อปรากฏอยู่ สามารถตรวจสอบได้ ซื้อเท่าไหร่ และบ้านหลังดังกล่าว ตอนนี้ไม่ได้ซื้อ 70 ล้านบาท แต่ซื้อที่ราคาอยู่ที่ 40 กว่าล้านบาท ถ้าเทียบกับเงินที่เป็นของลูกชายที่ขายดินได้จากมรดกมีเหลือเยอะกว่านี้อีก ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งการที่ไม่ได้ชี้แจงเรื่องนี้ เพราะช่วง 8 ปีที่ผ่านมา ตนเองไม่ได้อยู่ในการเมือง